ก่อนที่จะไปรับชมไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากครับ กับ BENZ NK Mega Sale สองพันยี่สิบห้า ลดจัดหนักครั้งใหญ่ที่สุดแห่งปี ครั้งเดียวในรอบปีนะครับ ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า สองร้อย คัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ห้ามพลาดโอกาสดีแบบนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น สนใจเข้าชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม มีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกกว่า สองร้อย คัน ห้ามพลาดกันเลยนะครับ S-Class ราคาล้านต้นๆ ไม่น่าเชื่อนะครับ กับ Mercedes-Benz เอส สามร้อย BlueTEC Hybrid รุ่น Exclusive คันนี้เลยครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ดีเซล BlueTEC Hybrid ด้วยนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี เทอร์โบ สองร้อยสี่ แรงม้า มีมอเตอร์ไฟฟ้า ยี่สิบเจ็ด แรงม้า รวมกัน สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้านะครับ และตัวนี้มาพร้อมกับรุ่น Exclusive ออกใหม่ป้ายแดงนะครับห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท วันนี้ราคาเบาๆเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทหายไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บอกได้คำเดียวตอนนี้เลยนะครับ น่าซื้อที่สุดแล้วนะครับ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ นี่เอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz นะครับ ตัว S-Class นะครับ แล้วก็ดาวลอยบนฝากระโปรงหน้านะครับผม ตัวนี้ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับ ล้อแม็กในรุ่น Exclusive นะครับ มาสไตล์หรูหรานะครับ กับ multi-spoke ขนาด สิบเก้า นิ้วด้วยกันนะครับ นี่ ประตูทั้ง สี่ บานก็จะเป็นแบบ soft close ด้วยนะครับ ประตูดูดนั่นเองนี่ประตูหลังครับจะมีขนาดที่ยาวนะครับ เป็นรุ่น Long Wheelbase นั่นเองนะครับ เพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารด้านในนะครับ มาดูดีไซน์ด้านท้ายดีกว่า ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ กันชนด้านหลังนะครับ เป็นแบบ Exclusive ด้วยกันนะครับ และตัวนี้ก็จะซ่อนตัวท่อไอเสียไว้นะครับ อ่า เรียบๆหรูๆแบบนี้เลยนะครับ ฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ความจุห้องสัมภาระด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว สำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะครับเข้าเยี่ยมชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ของเราได้เลยนะครับ เรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะครับ หรือสนใจ S-Class คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในได้ความหรูหราแบบนี้เลยนะครับ ในราคาเบาๆ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับ และตัวเบาะนะครับมาพร้อมกับสี Chestnut Brown นะครับ มี Memory Package ให้นะครับ มีเบาะร้อนเย็นให้ด้วยนะครับ นี่ตัวคอนโซลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับอ่าแล้วก็เดิน stitch ได้เป็นสี Chestnut Brown ด้วยนะครับ สลับกันนะครับ ลายไม้สวยงามหรูหรา มีนาฬิกาอยู่ตรงกลางเรียบร้อย หน้าจอเป็น Full แอล ซี ดี ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่จอกลางนะครับก็จะเป็นมัลติมีเดียนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอ command ออนไลน์ด้วยนะครับ มีตัวกล้องถอยหลังนะครับ ไฟ ambient light ปรับได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีเครื่องเสียง Burmester นะครับ นี่ออปชันให้มาเต็มๆเลย อุณหภูมิแอร์เนี่ยเขาเป็นแบบ four zone ด้วยกันนะครับ หน้าก็จะแยกซ้ายขวา ด้านหลังก็จะแยกซ้ายขวาเช่นเดียวกันนะครับ ตัวช่วงล่ ล่างนะครับ เนื่องจากรถ S-Class ทุกคันนะครับเป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะครับ ตรงนี้สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ หรือว่าปรับ comfort หรือว่าปรับสปอร์ตได้นะครับอ่า comfort ก็จะนุ่มนวลสปอร์ตก็จะค่อนข้างแข็งถ้าใช้ความเร็วสูงก็ใช้สปอร์ตได้นะครับ มี touch control ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ไปลองดูนั่งดูด้านหลังดีกว่านะครับ ไฮไลท์ของคันนี้นะครับ ข้างหลังนั่งสบายกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วยังสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ปรับเอนนะครับนี่นะครับโอเค ถ้าไม่มีคนนั่งนะครับ ตรงนี้เราก็มาเป็นที่เท้าแข็งขนาดใหญ่นะครับ มันมีช่องวางแก้วให้เรียบร้อยนะครับ มีช่องเก็บของ มีช่องเสียบ เอ วี ให้นะครับ ยู เอส บี มีให้ครบนะครับ นี่แล้วก็มีหน้าจอ Rear Seat Entertainment ด้านหลังนะครับ แยกอิสระทั้ง สอง จอเลยนะครับอุณหภูมิแอร์นะครับจะปรับแยกซ้ายขวาได้ มีช่องแอร์ที่เสา B นะครับ มีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยนี่เห็นไหมครับโอเคด้านหลังนะครับก็ยังมีม่านที่เป็นด้านข้างที่เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ สามารถ control ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่แล้วก็ยังม่านข้างบนก็ยังสามารถ control ได้ เห็นไหมครับ ม่านด้านหลังเนี่ยก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกัน เรียกว่าไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ ที่ไฮไลท์อย่างหนึ่งนะครับ เบาะฝั่งซ้ายนะครับ นี่สามารถปรับเอนนอนได้มีรองน่องขึ้นมาด้วยนะครับ ที่ปรับไฟฟ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะนอนสบายๆแบบ วี ไอ พี เลยนะครับสรุปกันอีกหนึ่งคันนะครับกับ Mercedes-Benz เอส สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับ มาในรุ่น Exclusive นะครับรถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ วันนี้ BENZ NK Mega Sale สองพันยี่สิบห้า ลดไปเลยครับ หนึ่งแสน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เรียกได้ว่า S-Class ราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทได้ขับ Mercedes-Benz เอส สามร้อย BlueTEC Hybrid คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ